รัฐบาลยืนยันพร้อมนิรโทษกรรมความผิดให้ผู้นำอาวุธมาคืนทางการ พรรคเพื่อไทยประกาศจะนิรโทษกรรมความผิดให้ทักษิณชินวัตร การนิรโทษกรรม การลบล้างความผิด เกี่ยวกับการปรองดองของประเทศไทยแค่ไหน ใครได้ผลประโยชน์ ใครเสียเปรียบ ใครละเมิดกฎหมาย ใครละเมิดอำนาจศาล นิรโทษกรรมกันแล้ว บ้านเมืองจะสงบสุขจริงหรือไม่
คือเราเห็นว่าขณะนี้เนี่ยนะครับหนึ่งเนี่ยมีการใช้อาวุธสงครามเข้ามาเกี่ยวข้องกับการชุมนุมมากขึ้นนะครับ ก็ต้องหาทางที่จะมีกลไกหรือแรงจูงใจ ให้อาวุธซึ่ง อยู่ในมือของคนต่างๆเนี่ยคืนกลับมาอยู่ที่การครอบครองของภาครัฐ นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นแนวคิดอันนี้แต่ว่า มันก็จะเป็นการทำในช่วงเวลาที่จำกัด นะครับ ความตั้งใจก็คือ 60 วันหลังจากที่กฎหมายบังคับใช้เนี่ยถ้ามาคืนก็จะไม่มีความผิดในเรื่องการครอบครองอาวุธ
ผมขอถามอาจารย์ก่อนเลยว่าอาจารย์เห็นด้วยหรือไม่ที่เขาจะให้คนที่มีเอาอาวุธสงครามเนี่ยมาคืน
คือผมคิดว่าอาวุธสงครามเนี่ยมันเป็นอาวุธร้ายแรง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นระเบิด M79 M16
ครับ
ปืนทาโว
โอ้
หรือว่าปืนส่องกล้องเอาไว้คอยยิงเป็น sniper
ครับ
ของพวกนี้เนี่ยร้ายแรงทั้งสิ้น
อืม อืม
และคนที่มันเอาไปเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะเอาไปจดทะเบียนได้อีก
ครับ
บางคนก็ไปรับฝากเพราะว่าไอ้คนที่ขโมยหรือยึดของทหารไป
ครับ
มันดันเอาไปฝากไว้ กับคนอื่น
ครับ
ไอ้คนที่รับฝากไว้ก็กระอักกระอ่วนจะทำยังไงดีอันนั้นก็มีปัญหา
ครับ
แต่พวกสันดานของคนที่ก่อการร้าย ผมคิดว่าประกาศมันก็ไม่คืนเพราะว่ามันกลัวว่าถ้าคืนเดี๋ยวก็รู้
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็เท่ากับว่าเรากำลังแยกกันแยกปลาออกจากน้ำ
ครับ
คนที่รับฝากไว้หรือคนที่มีปืนแต่ว่า ยังไม่มีนิสัยโจร
ครับ
ยังไม่มีนิสัยก่อการร้ายก็เอามาให้กับทางการเสียจะได้ไม่ถูกลงโทษเหมือนกับคนที่เคยหลบเลี่ยงภาษีและทางการก็นิรโทษ
อ๋อ ครับ
ภาษีนิรโทษกรรม
ครับ
นิรโทษกระทำความผิดในเรื่องนี้
ครับ
ก็เป็นการจูงใจที่ทำให้คนกลับมาอยู่ในระบบและเสียภาษีกันออกต่อไปอย่างนี้ก็จะน่าจะเป็นประโยชน์ใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมเองก็เห็นด้วยกับอาจารย์ครับแล้วก็เห็นด้วยกับแนวทางที่รัฐบาลกำลังจะทำ เพราะปกติแล้วเนี่ยคนครอบครองอาวุธสงครามอาวุธร้ายแรงแบบนี้เนี่ยที่กฎหมายไม่อนุญาตเนี่ยโทษมันถึงขนาดจำคุกตลอดชีวิต
อย่างนั้นเลยนะ
ครับทีนี้ไอ้จะเอาไปคืน เอ๊ะ ก็กลัวว่าจะโดนจับ
อืม
ไอ้คันจะเอาไว้ ก็กินไม่ได้นอนไม่หลับเหมือนกัน
อืม
วิตกกังวลว่าเอ๊ะจะโดนจับเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่รัฐบาลทำอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นลักษณะของการใช้กฎหมายแบบแข็งกร้าวนะ
โอ้
ยืดหยุ่นในเชิงรัฐศาสตร์พูดง่ายๆว่าให้คนที่มีอาวุธสงครามเนี่ยได้มีโอกาสในการกลับเนื้อกลับตัวกลับใจเป็นคนดี
อืม และจะได้แยกออกด้วยได้ไหมว่าไอ้คนไหนที่มันยังพอกลับตัวได้
ครับ
กับไอ้คนไหนที่มันยังไงมันก็ไม่กลับตัว
อันนั้นเราต้องเล่นงานมันจริงๆจังๆและเอากฎหมายกับมันเด็ดขาดบอกว่าครบ60วันแล้วแกยังเฉยอยู่ตอนนี้เอาจริงๆ
แล้วที่พรรคเพื่อไทย โดยเฉพาะตัวคุณเฉลิมอยู่บำรุง
ครับ
ออกมาบอกล่ะว่าถ้าอย่างนั้นนิรโทษกรรมตั้งแต่19กันยาปี49เสียเลยเนี่ยจะเป็นอย่างไร
<laughs> คุณเฉลิมพูดอย่างนั้นหรืออาจารย์
ผมไปปราศัยที่คันนายาว ผมบอกแนวทางพรรคเพื่อไทยเน้นนโยบายประชานิยมของท่านทักษิณ เอารัฐธรรมนูญปี 40 กลับมาใช้ ใครมีโทษหลังปฏิวัติรัฐประหารทุกภาคส่วนได้นิรโทษอภัยโทษแล้วรับท่านทักษิณกลับบ้าน
<laughs> อาจารย์ครับเอาผมขอ
คลาย
คลายปมประเด็นนี้ก่อน ต้องยอมรับเลยว่าทักษิณชินวัตรนั้นไม่ใช่ระเบิด M79
เป็นระเบิดอะไร
<laughs> ระเบิดอาวุธชีวภาพทีเดียวล่ะครับอาจารย์
มันร้ายแรงกว่า
มันร้ายแรงกว่าอาก้าสไนเปอร์ M16 ทาโวทั้งสิ้นเลยครับอาจารย์ คือลำพังเนี่ยอาวุธสงครามที่ใครครอบครองไว้อย่างที่ว่าเนี่ยพอนิรโทษกรรมได้ภายใน60วัน แต่คุณทักษิณเนี่ย เป็นอาวุธชีวภาพที่ร้ายแรงกว่าอาวุธสงครามทั้งสิ้น อาจารย์ยิงมาแต่ละดอกแต่ละชุดนี่ สะเทือนสะท้านไปทั้งบ้านทั้งเมือง นะครับพูดง่ายๆว่าประชาชนทั่วประเทศเนี่ยตื่นตระหนกตกใจกับอาวุธของคุณทักษิณ
ครับ
ทำเนียบสะเทือน นายกสะท้าน พรรคร่วมพรรคเริ่มกระจัดกระเจิงกันหมดเพราะ อาวุธของทักษิณชินวัตร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์จะเห็นได้ว่าอาวุธอย่างนี้ไม่ใช่ธรรมดา มีทั้งใต้ดิน มีทั้งบนดิน มีทั้งทางตรงมีทั้งทางอ้อมและมีทั้งทางท่อ
ทางท่อ
<laughs> ท่อน้ำเลี้ยง
โอ
ไม่ใช่ท่อธรรมดานะอาจารย์83ท่อ
้ โอ้
<laughs> นะ
อย่างน้อย
นะฮะ
ที่ค้นพบ
นะฮะ
อาจจะมีท่ออื่นอีก
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปนิรโทษกรรมให้กับคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง
เพราะอะไร
เพราะว่าทั้งหมดของคุณทักษิณชินวัตรนั้นผ่านกระบวนการตรวจสอบมาทั้งตำรวจอัยการและศาลมีคำพิพากษาแล้ว
อย่างเช่นคดี ที่ดินรัชดาที่ศาลอาญาศาลฎีกาได้พิพากษาจำคุก2 ปี
2 ปี
ขณะนี้หนีคุกอยู่
นั่นแหละครับชัดเจนเลยว่าหนีคุกหนีตารางกระทำความผิดทางอาญา
อ๋อ
ประการที่2ครับคดียึดทรัพย์ อันนี้ก็ชี้ให้เห็นชัดเจนเลยครับว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อนมีการขัดกันแห่งผลประโยชน์อย่างไรมีการทำมาหากินบนผลประโยชน์ของประเทศชาติอย่างไรมีการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอย่างไรชัดเจนมากเขาเลยยึดทรัพย์
และมีคดีที่อยู่ในศาลอีกไหม
4-5 คดีครับอาจารย์
และมีคดีที่กำลังจะถูกฟ้องร้องต่อไปมีอีกไหม
คดีก่อการร้ายนี่เขาก็ออกหมายจับ
อ๋อ
เยอะแยะมากเลยครับ ทั้งหมดนี่ชี้ให้เห็นได้ว่ามีการกระทำความผิดจริงชัดแจ้งและก็ชัดเจนนะฮะ
ครับ
ไม่ใช่เป็นสักแต่ว่าเราพูดกันเท่านั้น และคนกระทำความผิดอย่างนี้ควรหรือที่จะมีการนิรโทษกรรมอาจารย์
ถ้านิรโทษกรรมก็เท่ากับว่าต่อไปนี้คนมีเงิน
ครับ
คนมีพรรคพวกคนมี หาบรรดาลูกน้องเข้าก่อกวน
ครับ
จะทำอะไรก็ได้พอทำไปแล้วข่มขู่คุกคามและในที่สุดรัฐบาลก็จำเป็นจะต้องยกโทษให้นิรโทษกรรมทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่ ผมว่าอย่างนี้เนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่เลวเลยนะอาจารย์ คนมีเงินมีอำนาจมีพรรคพวกทำผิดอะไรเสร็จถึงเวลาไม่ผิด ลอยตัวสบายเลยครับอาจารย์ แต่อาจารย์เชื่อไหม ว่ามีคนเยอะแยะหลายคนที่ถูกขังอยู่ในคุก กระทำความผิดเพราะโกงกินทุจริตคอร์รัปชัน
และอาจจะน้อยกว่าอีก
ครับอาจจะเป็นเงินเพียง 30,000 50,000 100,000 200,000
ตอนนี้ติดคุกอยู่
ติดคุกอยู่และเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่มิชอบเป็นเจ้าพนักงานหรือเป็นข้าราชการที่ประพฤติผิดตามมาตรา 157 เหมือนที่คุณทักษิณผิด แต่เขาต้องติดคุกติดตาราง
ตกลงท่านนิรโทษให้ทักษิณตั้งแต่ 19 กันยายนปี
ครับ
49 เป็นต้นมา
ครับ
อาจารย์กำลังจะบอกหรือเปล่าว่า ต้องนิรโทษทั้งหมดทั้งคุกเลย
ใช่
โอ
เพื่อให้มัน้เกิดความเป็นมาตรฐานเดียวกัน
ไม่อย่างนั้นก็เป็นสองมาตรฐาน
ใช่ คนมีเงินมีสตังค์มีอำนาจมีพรรคพวก ไม่ติดคุกได้รับนิรโทษกรรมคนยากคนจนประเภทไพร่ติดคุกติดตาราง
อืม
มันเอามาตรฐานอะไรมาวัดกันอย่างนี้ผมจึงไม่เห็นด้วยอย่างแน่นอนที่พรรคเพื่อไทยโดยคุณเฉลิมจะนิรโทษกรรมให้คุณทักษิณครับ
แล้วมันเกี่ยวไหมเขาบอกว่า เขาจะหาเสียงละถ้าคนเห็นด้วยในการเลือกตั้งครั้งหน้าจะนิรโทษก็ให้เลือกเขา ตกลงอาจารย์จะเลือกไหมถ้าเขาออกนโยบายอย่างนี้ว่าจะนิรโทษเนี่ยอาจารย์จะเลือกไหม
คนอื่นจะเลือกหรือไม่เลือกผมไม่รู้แต่สำหรับผมผมไม่เลือก
อืมเพราะอะไร
เพราะมันเป็นการเอากฎหมาย มายกเลิกการกระทำความผิดของคนที่ทำผิด ไม่อย่างนั้นเนี่ยคนจะไม่เกรงกลัวกฎหมาย
อืม
ทำผิดยังไงก็ได้โกงยังไงก็ได้
อืม
จะทุจริตโกงกินเป็นหมื่นล้านแสนล้านยังไงก็ได้ผมรวยมีเงินเยอะอาจารย์วันหนึ่งผมก็เอาเงินจากโกงกินทุจริตมาป่วนบ้านป่วนเมืองหาพรรคพวกหาบริวารแล้วก็บอกเฮ้ย ช่วยออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้อั๊วทิ้ง
เออ
ถ้านายไม่นิรโทษกรรมฉันก็ป่วนบ้านป่วนเมืองอยู่อย่างนี้แหละครับ อาจารย์ว่าจะเอากันอย่างนั้นหรือ
เอออย่างนี้ก็คลายปมผมไปได้อีกปมหนึ่งนะครับ
ครับ